ผู้จัดการครับฟิตซ้อมอยู่วออุรชาครับแปดสิบห้าครั้งชนะหกสิบห้าแพ้สิบแปดเสมอสองหลังๆแพ้ไม่เป็นนะครับชนะโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ชนะมหาสมุทรสิทธิ์รัมโบอีสานชนะแพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าชนะรวดเลยครับ ส่วนเจ้าปลั๊กครับสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับยี่สิบเจ็ดปีครับจากอุบลราชธานีครับนี่ต่อยมวยไทยก็ระดับแชมเปี้ยนครับต่อยมวยสากลนี่เคยไปชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าวันนั้นแพ้เจ้าถิ่นนิดเดียวเองครับก็ฟิตซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับในการดูแลของหนุ่มโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับสามร้อยครั้งชนะสองร้อยห้าสิบแพ้ห้าสิบยังไม่เคยเสมอล่าสุดนี่แพ้คะแนนเพชรนรินทร์จิตเมืองนนท์ครับ
เอาละครับปล่อยตัวมายกแรกนะครับทางด้านของสถานเมืองเล็กเดินเบียดเข้าหานะครับขู่รุ่นน้องทันทีนะครับก็มาดูกันว่ารุ่นน้องอย่างเพชรศิลานั้นจะกลัวหรือเปล่านะครับเพราะว่าระยะหลังนั้นสดเหลือเกินแล้วก็ซ้ายนี่จัดจ้านครับ
มวยรุ่นเล็กๆมาประเภทน้ำหนักร้อยสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยประเภทกินไฟทางนั้นต้องเก่งด้วยนะครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีวันนี้นะครับของคู่นี้อ้าว เกระไกลเกลาเกลี้ยง ซ้ายนะครับท่านเมืองเล็ก ฝ่ายแดงก็ซ้ายเหมือนกันชกยากนะเพชรศิลาสดแล้วก็ร่างกายดีตลอดอ้าวเป็นมวยหนุ่มขึ้นมาส่วนสถานเมืองเล็ก เรื่องการฟิตซ้อมร่างกายนี่ดีตลอดแต่ว่า อายุ ประสบการณ์เยอะ มาดูว่าจะแซงได้หรือไม่ได้คู่นี้ดูดีอีกคู่หนึ่ง
ดูว่าจัดจ้านก็จริงนะครับเพชรศิลาแต่อย่าตกใจให้เห็นนะครับเพราะว่าสถานเมืองเล็กนี่อย่างที่รู้นะครับถ้าฉายนี่ฉายเป็นชุดเหมือนกันนะครับออกนี่ออกเป็นชุดเลยมาดูกันว่าวันนี้จะฝ่าดงแข้งซ้ายของเพชรศิลาได้หรือเปล่าครับ
แม่พูดว่าเพชรดีก็มีซ้ายอย่างสามเอเงี้ยโอ้โด่งดังเลยอะไปทั่ว ทั่วทิศต่างประทงประเทศไปหมดนะ สามเอ เนี่ย เพชรดีอะคาเดมี่ด้วยนะครับ เป็นมวยซ้ายที่ไม่ต้องห่วงเลยช่วงนั้นนะครับแรงสุดๆแล้วก็ก้องพิภพเพชรดีนี่มวยใหญ่ อยู่ในนามของเพชรดีนี่เสียแบนเสียนาวตอนนั้นโอ้โหดูแลทั่วถึงเสียตังค์ด้วยว่างั้นเถอะนอกเหนือจาก ตอนนี้ก็รุ่นใหม่ๆนะครับลูกชายนี่หัวแก้วหัวแหวนของเสนาวเลยทีเดียวหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชในเรื่องมวย นี่ออกมาแต่ละคู่แต่ละคู่แล้วก็ทุกรายการนี่ต้องให้แฟนได้ได้เห็นเลยว่าแหมใกล้เคียงกันตลอดเลยทีเดียว
เรียกว่าประกบออกมานี่เลือกไม่ถูกเลยนะครับแพ้ชนะกันได้ทุกคู่นะครับเอาเลยครับตอนนี้ทางด้านของสถานเมืองเล็กพยายามเบียดเข้าหาโดนเข้าไปนะครับทางด้านของเพชรศิลานี่ทำให้มีตกใจเลย ขยับไปเรื่อยนะครับขยับออกไปแล้วก็มีลูกถีบเนี่ยจุกจิกเหลือเกินนะครับทำลายจังหวะนะครับไม่ให้ทางด้านของสถานเมืองเล็กนี่ทำออกอาวุธได้ถนัดครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่สองครับ
อายุสิบเจ็ดน้ำเงินยี่สิบแปดแล้วนะครับอุบล
เอาละครับปล่อยตัวมานี่ไม่สนแล้วตอนนี้เดินเบียดทันทีเลยนะครับทางด้านของสถานเมืองเล็กมีหมัดมีศอกเข้าไปก่อนนะครับโอ้โหแต่เพชรศิลานิ่งคุมเกมนะครับมวยหนุ่มสดนี่แหละครับตีหน้านี่ก็ออกสวยนะครับเอาละครับต้องท้องครับต่อยลำตัวชวนทะเลาะไปก่อนนะครับเพราะว่าไปยืนคุยนี่ดูว่าความรวดเร็วนะครับแล้วก็ความจัดจ้านเนี่ยดูว่าจะเป็นรองทางด้านของเพชรศิลาครับ
นี่นะครับวันนี้ทู ห้าจี นะครับทูอัจฉริยะด้วยนะครับทางทูฟยูมวยมัน วันนี้ให้ท่านได้ชมครับช่องยี่สิบสี่ วันนี้ต่อยที่ เวทีชั่วคราวนะครับลานกีฬาอบจ บุรีรัมย์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์
นี่นะครับชนแล้วครับทางด้านของ สถานเมืองเล็กเพชรศิลาไม่มีตกใจเลยครับดูครับเขี่ยเล็กเขี่ยน้อยตอดอาวุธมวยนี่จุกจิกตีหน้านี่ก็ทำได้ดีทำงานได้ดีแต่อย่ายุบอย่าย่นให้เห็นนะครับเพราะตอนนี้ทางด้านของสถานเมืองเล็กนี่พยายามจะชวนทะเลาะตลอดอยู่แล้วครับมีหมัดนำไปก่อนรู้นะครับว่าอยู่นอกนี่เสียเปรียบแน่นี่ครับดู โอ้โหดูวงในนี่ก็ไล่แขนเก่งด้วยนะครับทางด้านของเพชรศิลา
แม่มวยรุ่นใหม่นะครับอายุเพียงสิบเจ็ด เพชรศิลานะครับ รายนี้อุดรน้ำเงินสถานเมืองเล็กยี่สิบแปดอุบล แม่รุ่นพี่ต้องต้องตีนายักษ์คมให้ได้ เพชรศิลาแกชกชกแบบสบายๆง่ายๆยัดไปแข้งซ้ายทีนึง แม่ต่อยคล้าย สาม เอ สาม เอ นี่ สาม เอ เพชรอินเดียอะคาเดมี่หรือว่าทอรัตนเกียรตินะครับเอาจับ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 มากรรมการเกลือกายยังไม่แยก โอ้โหเหนื่อยต้องเหนื่อยนะครับเพราะว่าทางเพชรศิลาแก นี่หมัดหน้าแกรบกวนไว้เอ้าเตะโอ้โหซ้ายสวย
เอาละครับดูว่าตอนนี้ทางด้านของสถานเมืองเล็กนี่เริ่มจะเปลี่ยนเป้าด้วยนะครับนอกจากจิ้มหมัดแล้วยังมีเตะเจาะยางนะครับเรียกว่าเตะได้เจ็บๆนะครับต้นขานี่แดงเป็นปื้นไปหมดแล้วนะครับทางด้านของเพชรศิลา เอาละครับที่ว่าจัดจ้านเหลือเกินนี่โดนขาเข้าไปเยอะๆนี่จะเป็นอย่างไรครับ
อ้าว แม่ แกกะว่า หลอกให้ มวย รุ่นพี่ให้หมดให้ได้ ต้องขวาไปทีนึงเพชรศิลาแกแกชกแบบมีเชิงเลยมีคลาสว่างั้นเถอะ เอาอย่ายุบนะอย่าโอ้ยโดนไปซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งแล้ว ตีนายักษ์ยังข่มไม่ได้นะครับนายยังเกาะไม่ได้ตีไม่ได้เพชรศิลาแกตั้งไว้เลยทีเดียว เอาซ้ายอีกทีนึงแกเตะไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ตีหน้าแกก็ถีบ ดิสเบรกไว้อีกเหมือนกับไอ้โรเบิร์ตโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์นะครับ
ครับ ดูว่าวันนี้ชกละเอียดด้วยครับทางด้านเพชรศิลาเดี๋ยวมาต่อนายกต่อเอาละครับมาดูกันนี่นะครับพุ่งเข้าหาเลยครับ
อ่ะมุมแดงเพชรศิลานี่อุดรธานีนะครับน้ำเงินสถานเมืองเล็กนี่อุบลราชธานีครับ ตามกันต่อครับคู่นี้นี่รักแบบไหนครับถ้ารักดาวรุ่งฟอร์มสดก็กางเกงสีแดงครับถ้ารักประเภทแบบกระดูกขัดมันก็กางเกงสีน้ำเงินครับน้ำหมิง
อ้าวมาลุ้นกันต่อนะครับยกสาม คู่เอกวันนี้ ฝ่ายแดงเพชรศิลานะครับวอุรชาน้ำเงินท่านเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่รุ่นพี่กับรุ่นน้อง แม่ก็ขวางโอ้โหแต่วันนี้ฟิตฟิตมา ฟิตมาสู้กับรุ่นพี่เอาศอกไปก่อน ให้เปิดการ์ดให้โอ้โห โดนปักษาแหวกรังไปแล้วนะครับโอ้เต็มเต็มจะโอ้โหดีดีไม่ลงเอา รามาสูนขว้างขวานไปอีกทีหนึ่งยกนี้เป็นยกที่สามนะครับ
ดูว่าชกละเอียดเหลือเกินนะครับทางด้านของเพชรศิลาไม่มีตกใจแล้วก็มีหมัดมีศอกนี่คอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันเอาละครับมาดูกันนะครับว่าสถานเมืองเล็กเดินเบียดเดินชนเข้าไป จะทำอะไรได้ถนัดหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการโดนบวกด้วยนะครับทางด้านของเพชรศิลานี่คอยดักบวกอยู่เหมือนกันพลาดไม่ได้เลยนี่นะครับศอกก็ถือว่าอันตรายครับ
ตอนนี้นี่แย่ลังแตนแล้วนะครับทางด้านเพชรศิลาครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับเจ้าปักสถานเมืองเล็กโอ้ศอกครับมาแต่ว่ายังไม่เข้าเป้า เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดนะครับสถานเมืองเล็กหลายคนน่าจะจำกันได้ครับไฟที่ต่อยกับเพชรสมหมายสอสมหมายครับตอนตอนนี้ก็พ่อบุญรับไปก่อนนะครับน้าหมิงครับ
ครับเอามาลุ้นนะครับรุ่นพี่กับรุ่นน้อง อย่าหมดให้เห็นนะรุ่นน้องเอาเพชรศิลาโอ้โหปักศอกไปอีกออกมาทุกอย่างเห็นหมดแล้วได้หมดเลยทีเดียวสถานเมืองเล็กรับไปเยอะนี่ นายนายตั้งโต้ตัวบนด้วยนะครับเพชรศิลาสถานเมืองเล็กยังมายังเลื้อยไม่ขึ้น
เรียกว่าต้องชนให้ยุบให้ได้นะครับถ้าเพชรศิลาไม่ยุบนี่ก็เหนื่อยแล้วครับอย่างนี้เอาละครับแต่ไม่สนเพราะว่าสถานเมืองเล็กนี่อย่างที่รู้กันนะครับห้ายกแน่นอนนะครับจิ้มท้องจิ้มหน้าไปเรื่อยบวกไปเรื่อยโอ้แต่โดนศอกอีกแล้วครับทางด้านของเพชรศิลาวันนี้นี่แก้เกมมาดีเหลือเกินครับ
เอาชนไปอีก ชนไปเรื่อยนะครับ
คู่นี้นี่โอ้โหก่อนชกหลายคนบอกว่าใจพี่จะข่มใจน้องหรือเปล่าครับแม่มาถึงจุดนี้นี่เราได้เห็นใจน้องแล้วครับว่าถือว่าเพชรฆาตใช้ได้ไม่กลัวเลยครับไม่กลัวพี่เลยครับพี่มีศอกน้องก็มีศอกครับ
เอาเดินชนโดนชนอีก โอ้โหดูดิ ก็ก็ใช้เวทีให้มีประโยชน์เลยนะครับผืนผ้าใบบนผืน บนเวทีให้มีประโยชน์เลยออกไปเรื่อยนะครับเพชรศิลา เอาท่านเมืองเล็ก ไล่ยังไม่ชนกระดานเอาไล่อีกไล่เข้ามาอีกเอาเตะ แกตั้งกำแพงแล้วก็โต้ไว้เรื่อยหมดยกที่สาม
กาเป็นต้นไปเหมือนเดิมมวยมันวันศุกร์ครับตามกันต่อครับ
เอามาลุ้นกันต่อบนเวทียกสี่ คู่เอกวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงเพชรศิลา ยกนี้ไม่เข้าแล้ว ทีบทีบทีบเตะเตะยันไว้ ท่านเมืองเล็กต้องเดินหน่อย
โอ้โหดูว่าต้องใช้ ความบู๊ความบ้าแล้วครับทางด้านของสถานเมืองเล็กนี่นะครับพยายามจะเบียดเดินก็จริงนะครับแต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดเพราะว่าผิวเหลือเกินนะครับทางด้านของเพชรศิลาดูจังหวะการไล่แขนนะครับดูใกล้แขนกดแขนเอาไว้ทำให้ทางด้านของสถานเมืองเล็กนี่ทำอะไรได้ไม่ถนัดเหมือนกันครับ
เวลาเหลือเยอะเลยนะครับสองยกครับยกนี้กับยกหน้า สถานเมืองเล็กนี่ก็เนี่ยแหละครับใช้หมัดเคยต่อยมวยสากลครับเคยเกือบจะเป็นแชมเปี้ยนโลกมาแล้วครับ ชิงแชมเปี้ยนโลกที่ประเทศญี่ปุ่นครับแพ้นิดเดียวเองครับแพ้เจ้าถิ่นครับ
มาลุ้นบนเวทีนะครับ วันนี้เราขอบคุณทั้งโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์นะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของ ซี พี นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนคุณอดิเรกศรีประทักษ์นะครับประธานกรรมการผู้จัดการแล้วก็ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะครับ
ลูกถีบของทางด้าน เพชรศิลานี่ถือว่าทำลายจังหวะได้ดีเหลือเกินนะครับสถานเมืองเล็กเบียดเข้าแล้วครับตอนนี้เริ่มมีท้องมีหน้าเอาแล้วครับทำท่าจะวุ่งวูบวาบสะดุ้งให้เห็นเหมือนกัน ไม่สนแล้วครับตอนนี้ต้องเดินเต็มสูบแล้วเพชรศิลาเองก็จะนิ่งไม่ได้นะครับขยับหลอกไปเรื่อยนี่แหละครับมวยรุ่นใหม่ฟอร์มสดนะครับแล้วก็ไม่มีตกใจเลยครับ
โอ้โหหาตัวยากเหลือเกินครับเพชรศิลานี่ครับมา มีหมัดยับมีถีบเข้าออกค่อนข้างค่อนข้างจะไวเลยครับเอาจ่อคืนด้วยเข่าไปครับ
แม่วันนี้ คุณพิชัยกิติธินะครับในนามของโสมโอทีโสมเกาหลีด้วยแล้วก็ห้าดาวนะครับหนุ่มสดเมจิ แล้วก็เชียร์ไตนะครับชัวเดเดด้วย ไล่ยังไม่ชนกระดานนะครับทางสถานเมืองเล็ก แม่เพชรศิลาวันนี้ขึ้นชั้น แต่ว่าต่อยแบบ ไม่ได้เกรงกลัวรุ่นพี่เลยอ่ะ
ระยะหลังนี่ขึ้นชั้นมาตลอดนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ได้โอ้โหสุดสวยเลยนะครับทางด้านของเพชรศิลาแต่ว่าเวลายังเหลือนะครับแล้วก็มวยอย่างสถานเมืองเล็กนี่ก็
เออ
เรียกว่าบู๊ตลอดด้วยสามารถพลิกได้ตลอดเหมือนกันครับ
แม่แต่ยังยังเข้าไม่ถึงตัวครับเจอลูกถีบของเพชรศิลาครับ แล้วน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นี่ดูรูปร่างใหญ่เลยครับ หายไปห้าเดือนนี่ดูใหญ่กว่าเดิมครับไฟล่าสุดที่ชนะแพรวๆยังไม่สูงใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ใช่ลูกถีบนี่เหมือนกับหมัดแย็บเลยนะครับออกได้ตลอดรบกวนตลอดเดี๋ยวมาดูกัน
สถานเมืองเล็กมีศอกเพชรศิลาก็มีศอกด้วยนะครับเอาละครับเหลืออีกสามนาทีครับสถานเมืองเล็กไล่ยังไงครับจะงัดไม้เด็ดไม้ตายมาสู้กับน้องยังไงเอาละครับเจาะเจาะช่วงล่างก่อนครับยังยิ้มได้นะครับเพชรศิลา
เรียกว่าเจาะยางอย่างเดียวแล้วนะครับทางด้านของสถานเมืองเล็กมีเจาะยางมีต่อยหมัดแต่ว่าโอ้โหเพชรศิลานี่ดูทั้งทุ่มทั้งเทเรียกว่า
อ้าว
ทุกอย่างนะครับครบเครื่องจริงๆครับเด็กคนนี้
อ้าว แม่แกแกอู้เป็นน่ะเออวันนี้ซ้อเอ๋มาดูมวยด้วยนะ แล้วก็ผู้ที่ น่ารักอีกคนก็คือคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับท่านนี้เป็นผู้ให้ตลอดว่างั้นเถอะเอา แม่ดาวโรจน์ดวงใหม่ มองแล้วฉายแววเลยอะอายุนิดเดียวสิบเจ็ดปี แต่เวลาการชกเนี่ยโอ้โหเหมือน ถ้าถอดแบบสมัยก่อนๆเนี่ยเราต้องนึกถึงใครรู้ไหม สามเอเออนึกถึงสามเอเลออสเออ
ครับ แล้วก็ฝากย้ำกับแฟนมวยสากลนะครับ ศึก ซี พี เอฟ ยอดมวยโลกห้ามพลาดเลยครับน้าหมิงครับวันอังคารที่ห้าตุลาคมนี้คู่เอกเป็นยังไงครับน้าหมิง
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะหาดูแบบนี้ยากมากเลยนะครับน็อกเอาท์นะครับ ซี พี เอฟ จะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นมินิมัมเวทนะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์กับ เสือเก่านะครับพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่นคู่นี้นี่ รุ่นพี่กับรุ่นน้องอาลีเออ
ครับเรียกว่าสนุกแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพันด้วยครับซุปเปอร์แชมป์โลกนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ ครับ
นี่นะครับในศึก ซี พี เอฟ นะครับยอดมวยโลกวันที่ห้าตุลานะครับที่สนามมวยชั่วคราวสนามช้างนะครับอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ที่นี่แหละ นะครับ ทางทูพยูนะครับถ่ายทอดสดโดยเริ่มเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับรายการนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับดูการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นมินิมัมเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์ระหว่างน็อกเอาท์นะครับ ซี พี เอฟ กับพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ตอนนี้เวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะครับนับถอยหลังแล้วครับ โอ้โหคำถามคือถ้าไฟนี้เพชรศิลาได้รับการชูมือนี่ไฟต่อไปจะเจอใครครับ ชนะแพรวพราวมาแล้วครับ แล้ววันนี้โอ้โหเจอกับกระดูกชิ้นโตเลยครับสถานเมืองเล็ก
โอ้โหวันนี้ต่อย เอาคลาสเลยอ่ะ รุ่นน้องนะครับอายุสิบเจ็ดแต่ว่าต่อยแบบไม่ โอ้โหไม่เจ็บตัวด้วยนะครับ
โอ้ซอเอนั่งอยู่นะครับบอกว่าถ้าชกอย่างนี้นะครับมีเพชรสมจิตรออยู่ครับ
โอ้โห รออยู่แล้วนะ โอ้ซอเอ๋นี่วันนี้มาเองด้วยนะครับนี่แหละครับรุ่นน้องนี่แหละครับภาพอย่างนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากแต่ว่าในวงการบัตรมวยของเรานี่ดูง่ายๆเลยเพราะรุ่นน้องต้องคารวะรุ่นพี่ทุกคนนะครับ
ครับติดตามผลงานต่อไปนะครับเพชรศิลาจะ ไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนครับซอเอชูมือมาแล้วนะครับเพชรสมจิตอยู่ทางนี้ครับ
โอ้โหมาด้วยนะมาด้วยนะวันนี้มาด้วยนะออสนะ
ครับ
อ่า
อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับเพชรศิลาวออุรชาครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ไป หกเจ็ด ฟอร์มหลังนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับ ได้รับการชูมือไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ